สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ยังจะเป็นคลิป ที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงคริสต์มาสปี 2019 นะคะ ในค่ำคืนของวันคริสต์มาสนะคะ ก็ชมบรรยากาศในยามค่ำคืนนะคะ พวกเราจองโรงแรม ล้านนาโฮเทลนะคะ ที่อยู่ใจกลางของไนท์พลาซ่านั่นเองนะคะ ก็ชมบรรยากาศสวยๆนะคะ ครั้งนี้ก็พวกเราถือว่าโชคดีนะคะ ได้จองโรงแรมที่อยู่ชั้นบนสุดก็คือ ชั้นที่ 12 นั่นเองนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสถ่ายภาพวิวมุมบนของโรงแรมลงมาชมในวันคริสต์มาสนะคะ ก็ผู้คนวันนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นวัน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ ก็มีทั้ง ชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ในค่ำคืนแห่งแสงสีและก็เสียงนะคะ ค่ะคืนนี้ก็จะเป็นการร่วมฉลองในวันคริสต์มาสด้วยนะคะที่เชียงใหม่ ค่ะพวกเราพักที่โรงแรมล้านนาโฮเทลนี่ประมาณ 5 วันนะคะ จากนั้นพวกเราก็จะไปทริปที่ลำปางนะคะ โดยใช้ รถยนต์ที่พวกเราเช่า เหมานะคะ ต่อรายวันนะคะ วันละ 850 บาทค่ะ ไว้ชมคลิป ถัดๆไปนะคะ ที่ลำปางก็มีคลิปให้ชมค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่ก็คือภาพ ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ ก็วิวสวยงามมากนะคะ ค่ะอาทิตย์กำลังทอแสง เช้าๆพวกเราก็ลงมาทานอาหารเช้านะคะ ทุกๆวันก็จะประมาณ 5 วันค่ะ ค่ะแล้วก็ท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม พวกเรามาตลอดนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ